ยุบสภาแล้วยังโหวตเลือกนายกได้ไหม ภายหลังจากที่พรรคเพื่อไทยนะคะเริ่มกระบวนการทูลเกล้ายุบสภา โดยให้เหตุผลว่าระบอบประชาธิปไตยของไทยในตอนนี้กำลังบิดเบี้ยว แต่หลายฝ่ายค่ะก็มองว่านี่คือเกมของเพื่อไทยในการดึงเวลา เพราะหากว่ามีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เพื่อไทยก็จะกลายไปเป็นฝ่ายค้าน ในขณะที่พรรคภูมิใจไทยก็จะขึ้นมาเป็นแกนนำรัฐบาลแทนคำถามคือในระหว่างที่ทูลเกล้ายุบสภาจะสามารถเปิดสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ ประเด็นนี้นะคะฝ่ายเพื่อไทยคุณภูมิธรรมค่ะบอกว่าต้องรอให้เป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญ ในขณะที่คุณอนุทินมองว่าตอนนี้สภายังถือว่ามีอยู่ แต่ในทางการเมืองคนที่มีอำนาจชี้ขาดก็คือประธานสภาค่ะว่าจะมีกำหนดในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นในเร็ววันหรือว่าจะประวิงเวลาออกไปก็จะต้องมีเหตุผลที่ถูกต้องตามกฎหมายสรุปคือแม้จะมีการทูลเกล้ายุบสภาไปแล้วแต่จะมีผลก็ต่อเมื่อพระมหากษัตริย์ค่ะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้มีการยุบสภาดังนั้นในระหว่างกระบวนการนะคะสภาก็ยังคงทำหน้าที่ได้ต่อไปรวมไปถึงการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็สามารถดำเนินการได้ไปตามกฎหมายแต่ทั้งนี้ค่ะก็เกิดกระแสข่าวว่าสำนักองคมนตรีได้มีการตีกลับหนังสือทูลเกล้ายุบสภาของรัฐบาลแล้วด้วยค่ะ